นี่นั่นอ่ะ
ยิ่ง
สะดุ้งอยู่เด้อ ให้ไปหาซื้อของกินไงแล้วเข้าไปฝ่ายพอดี
วันนี้วันพุธใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อของผมนู่นนะ
ใช่ใช่ใช่ หาซื้อของกินแล้วเข้าไปกินไม่ได้หรอ
ฉี่ที่ว่ะ
น้ำตกน้ำตก เอามาฉี่ข้างล่างสิ
ไม่เอาไปฉี่ที่อื่นแล้วตายแล้วลาก่อน
นี่ ที่เล่นน้ำของเรานะครับ ธรรมชาติมากๆ <laughs> ไปไหน
มีที่ไหนที่
ฉี่เลยตรงนั้นเลย
ฉี่เลย
ไปเลยตอบก่อนนะถ้าจมก็จมนะน้ำทีนี้ โอ้ มันเล่นน้ำได้จริง <laughs> จุ่มดูก่อนนะ ได้จริงไหมเนี่ย เพราะว่าเราจะโดดน้ำแล้วนะครับ ลองฟังเสียงมันดูก่อนไหม <laughs> ลงน้ำไปเลยครับ
นั่ง เอาตีนถึงเนี่ยก็ได้
<laughs> ไม่ชอบกล้องนะครับ <laughs> เราไม่ได้อัดคุณนะครับเพราะเราอัดวิวนะครับ
โอ้นั่งดีๆ
<laughs>
น้ำมันไหนวะ
เพราะว่านะต้อม <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> สไลด์มาเลยครับ อ๋อ เออ อ๋อ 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 อยากจะสาดคนยังเลย เออ ห่วงยางก็มา โดด ห่วงยางนี้นั่งไงวะเนี่ย โอ้โห
ไอ้
เดี๋ยวต้องไปที่ตื้นๆกัน
เดี๋ยวถือให้
อ๋อ ถ่ายไปก่อนนะ
คอนเทนต์สุดๆครับ
ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่มันจะติดหน่อยนะตรงนี้
ไปเลย ทำไมมันไม่ไหลอ่ะ
ไหลไหลไหล
ไปแล้ว เออ ฟิวมันได้พอดีมันให้ กดข้างบนก็ได้ เออ โอ้ย ตรงนี้มันไม่ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ย ช่วยสาดน้ำหน่อย โอ้สาดน้ำหน่อย โอ้
ไปตรงก้อนหินดีกว่า
ฮะ
มันไม่ลึก
ไปสิ
ลงเหรอ
สนุกวันนี้ หรือห่วงยางจะเหนียว
อ้วนก็อ้วน อุ้ย
เฮ้ยน้ำอย่าเพิ่งว่าเดือดไฟ ช่วยด้วยผมจะจมน้ำแล้วลาก่อน
มุดก็ไปลองออกไม่ได้นะ
ฉันได้ห่วงยางแล้วนะ ก็
กล้องมานี่
กล้องจะดำน้ำแล้ว
ถอดเสื้อมา ถอดเสื้อเล่นน้ำมา
ทำอะไร
ก็ไม่อยากเปียกไม่ใช่เหรอ เล่นน้ำตรงนี้
เฮ้ย
ไว้ที่เดี๋ยวของยางเขาบอก อะไรเนี่ย
ดูเด็กอ้วนเล่นน้ำ
เอ้ย
เหมือนฝนจะตกอีกแล้ววันนี้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขึ้นเอาขาขึ้น ไปตรงนั้นนะ
เอ้ยที่ผม
เอาขาลงทำไม
กับพวกหมา
เหม็นลูกมะเดื่อวะ <laughs> น้ำลูกมะเดื่อ <laughs> ไม่มีอะไรลอยเลยอะ <laughs> วันลอยเจ้ ไอ้อ้วน ลอยไป ช่วยด้วย
เอากล้องจุ่มลงน้ำ
<laughs> กองจุ่ม อาบน้ำเสร็จแล้วหัวร้อนนะครับ ตอนนี้หัวเย็นแล้ว มาเล่นน้ำกับเด็กหัวร้อน นี่คะน้า น่ากินมาก จะมาปลูกผักอยู่ บนดอยแล้ว อันนี้เขาปลูกอะไรเนี่ย พาเด็กดอยมาเล่นน้ำ <laughs> สนุกมาก สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ <laughs> อันนี้กลับบ้านนะครับ แค่น้ำหลังบ้าน กลับกันได้เรา